สวัสดีครับเด็กๆทุกคน มาเจอครูตาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูตาก็จะมีเกมสนุกๆให้เด็กได้เล่นกัน เกมนั้นก็คือ เกมตักน้ำมหาสนุกนั่นเอง เกมนี้สามารถเล่นภายในครอบครัวของเด็กได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนั้น เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ หนึ่งเลยนะครับเด็กๆ แก้วใบเล็กนะครับ แก้วใบใหญ่ ข้างในก็จะมีลูก ปิงปองนะครับ โหลแก้วใส่น้ำหรือกะละมังก็ได้นะครับ แล้วก็ น้ำนั่นเอง ส่วนเกมจะเล่นยังไงนั้น เดี๋ยวเราลองไปติดตามดูกันเลยนะครับเด็กๆ ไปกันเลยครับ เด็กๆสำหรับกติกาของเกมนี้ก็คือให้เด็กนะครับนำแก้วใบเล็กกับน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เด็กๆนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งอย่าให้น้ำหกนะครับ ไปเติมน้ำในแก้วใหญ่ นะครับ จนกว่าน้ำจะเต็ม ให้ลูกปิงปองลอยขึ้นมานะครับ ให้เด็กๆนะครับ เติมน้ำเข้าไปในแก้วนะครับ จนเต็ม ให้ลูกปิงปองนะครับ หล่นออกมาจากแก้ว ถือว่าเกมนี้สิ้นสุดนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เด็กๆก็สามารถนะครับ ชวนคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือคนที่อยู่ในบ้านนะครับ มาเล่นเกมนี้ได้นะครับสำหรับครูตาลวันนี้นะครับครูตาลก็มีตัวช่วยนะครับ ก็คือน้องเตชินนั่นเอ
สวัสดีครับ
ง สวัสดีครับน้องเตชิน วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะครับ
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละครับเด็กๆน้องเตชินพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วครับ1 2 3ไปเลย
เย้ หมดแล้ว
โอ้ยโอเค เกมนี้นะครับ ของน้องเตชินตกลงมาแล้วเห็นไหมครับเด็กๆ ครับเด็กๆสำหรับเกมนี้นะครับ ผู้ที่เป็นฝ่ายชนะก็คือน้องเตชินนั่นเองนะครับ ตบมือให้น้องเตชินหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับเด็กๆเล่นกับพ่อกับแม่ เสร็จแล้วถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ครูตาลดูบ้างนะครับ แล้วเจอกับครูตาลกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายสนุกบ๊ายบาย